<laughs> สวัสดีจ้า ตอนนี้นะคะมาที่ตลาดพอดีมีหลอดไฟฟ้าอยู่ที่ตลาดเทศบาลมันขาดนะคะ ตอนนี้พนักงานเปลี่ยนหลอดไฟค่ะกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นใส่ใจดูแลลูกค้า ที่มาขายของเป็นอย่างดีเพื่อให้เกิดความสว่างไสวนะคะ ในการใช้ไฟตอนกลางคืนค่ะ ตอนค่ำๆแม่ค้ามาซื้อของผู้คนมาจับจ่ายใช้สอย จะได้เห็นความสว่างไสวนะคะ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนหลอดไฟค่ะ เช็คไฟฟ้าอยู่นะคะ ตอนนี้ค่ะ ภายในบรรยากาศอยู่ที่ตลาดเทศบาลค่ะ ของบ้านเพชรนะคะ บรรยากาศค่ะ อ่า ตอนนี้อ่าเช็คแล้วค่ะ หลอดไฟเรียบร้อยค่ะ ใช้งานได้อยู่ค่ะเนี่ยอ่า อีกหลอดหนึ่งยังไม่เปิดยังไม่มาค่ะ ดูพนักงานมาเปลี่ยนหลอดไฟนะคะ เทศบาลนี่แหละค่ะ ดูนะคะ การเปลี่ยนหลอดไฟ อ่าน่ามาแล้วค่ะ สองข้างไฟก็กำลังจะเปลี่ยนหลอดไฟแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ เพื่อให้เกิดความสว่างไสวนะคะ พนักงานก็ทำงานอย่างขมักเขม้น ผู้คนก็มาซื้อของค่ะ อ่า พนักงานก็ทำงานนะคะ ดูแม่ค้าขายของค่ะ แม่ค้าก็หน้าตาสวยสวยยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อย ยิ้มจ้ะยิ้มดูแม่ค้ายิ้มจ้ะอามาค่ะเอาแม่ค้าบอกว่าหาฝรั่งมาให้ด้วยอาจะเตรียมหาเอาถ่ายเซลฟี่เซลฟี่
<laughs> ไปเอาผัวฝรั่งน้ำเพิ่นผู้ไหนไป อ่ะ หาให้เนี่ย
เอาแล้วไปปิดจมูกอย่างนั้นจะรู้ได้ยังไงว่าใครสวยใครงามอะคะ
มีแต่คนสวยๆเพราะเพราะว่ามันจะสามโมงแล้วค่ะ
มีแต่คนสวยๆมีแต่คนสวยสวยๆเลยค่ะ อุ้ยตอนนี้อายแล้วนะคะเขินแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ อ่าดูค่ะ
หาไม่จะค้นได้ไหม
เอามาสามคนมาดิ เอามาสามคนเลยจ้ะเอาหมดเลย
เออ
มันมันมันยากด้วยค่ะ
ทำไมล่ะ เขาจะแวะพูดแล้ว
อ่า ตอนนี้การเปลี่ยนหลอดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
คนผิว
ผู้เฮาสิได้บ่ได้
เอาให้แต่ไหนจะได้ก็ได้คือกันเลยล่ะค่ะบ่ต้องยากเลยจ้า
บ่ได้ดอก
อ่าบรรยากาศ
เอาพวกสันไปติดห้อยห้อยตามไปน้ำเนี่ย
เอาไปห้อยตามน้ำบ่ค่ะ ไปอยู่น้ำบ่สิพาไปอยู่เนี่ยค่ะ ไปอยู่ร้านอาหารผู้เขียวน้ำบ่เอาไปด้วยค่ะ มาบ่ค่ะ หาหาคนคั่วให้ในเด้อ
ร้านอาหารอยู่พูดพูดเขียวเหรอ
จ้ามาเปิดร้านอาหารอยู่ภูเขียวทางออกเกษตรนะคะ
ที่
จ้าอ่าตอนนี้อัน
อ้าวเช้าไปอยุพูดแล้ว
แม่แล้วก็อายุหลายต้องมาอยู่น้ำแม่แล้วค่ะ มาเปิดร้านอาหารอยู่นี่
โอ้
แล้วก็มีร้านในหนึ่งอยู่ชุมแพร้านเพชรลาวันคาราโอเกะอันนั้นเปิดเปิดมาแต่โดนแล้วบัดนี้อยู่ภูเขียวเนี่ยกสิมาเปิดอยู่นี่ด้วยค่ะ ไปไปหาเนี่ยค่ะ ไปอุดหนุนกันค่ะ ไปเล่นน้ำกันค่ะ เอาด้วยค่ะไม่ได้ว่าเล่นนะคุณแม่เอาสิจ้า
เจ้าบ่เอาคนเสิร์ฟ
เอาเอาไปเป็นคนครัวกันเลยค่ะเอาคนเสิร์ฟคนครัวเด้อาหารอีสานบ้านเฮานี่แหละจ้า
เจ้าเอาฉันไปรับเนี่ย ถ้าฉันได้ผัว
เอาจะว่าเล่นนะค่ะ ไปน้ำหนูอ่ะ
ไปข้าได้ผัวฝรั่ง
เอา
ไปอีหลีดินี่
เอากลับไปอีหลีด้วยค่ะ เอาคนบ้านเฮานี่ล่ะไม่ต้องไปเอาผู้ใดดอกอาหารกับอาหารอีสานบ้านเรานี่แหละค่ะ มาไปอยู่ร้านฉันค่ะขายอาหารตามสั่งค่ะเอาก็ขายอาหารอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ
ขายยัง อ๋อ
อืมไปเด้อค่ะ ไปอุดหนุนค่ะ ไปหากันไปยามกันพี่น้องป้องปายไปยามกันจ้า
ทางทางไปเกษตร หม่องใดฮึเออ
ออกมาอยู่บ้านแล้ว
ทางออกอ่ะไปเกษตรอันตรงที่แถวที่ไม่ย่านร้านอาหารเยอะๆนะที่บ่ขาย
เออเออที่เขา
ทางออกพอดีว่า
เออ
ตั้งเต้นนะ
ใกล้ๆกันซีสยามบ่
เอาก็ที่บ่แม่นอยู่บ่แม่น
โอ้ย
น้องก็พาไปเบิ่งเจ้าของพึ่งพามากะ
อยู่ฟากสห ยศนั่นล่ะ
กะ
ไม่เพราะว่าซีสยามล้างรถอยู่ตรงนั้นหม่องนึงได้ล่ะ
เออจ้ามันไปทางนั้นน่ะเขตร้านอาหารเยอะๆนะ
เออเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกับซีสยามบ่
ใช่จ้าไปตรงนั้นเลยค่ะ ไปนะคะ คุณแม่ไปอุดหนุนกันค่ะไป
จ้า
จ้ายินดีต้อนรับเลยละค่
ไปอยู่
ผู้ใดเฮ็ดซอยล่ะ
ะ